เส้นสมองของใครนะคะที่ยาวมาอยู่ประมาณแถวนิ้วก้อยเนี่ยค่ะแต่อยู่กลางมือนะ แล้วก็ ไม่ยาวลงมาข้างล่าง แบบนี้คือยาวอยู่กลางๆแบบนี้ก็เป็นคนที่ฉลาดเป็นคนรู้จักวางแผนเป็นคนมองการไกลนะคะเป็นคนรอบคอบค่ะ นักคิดนักวางแผนเป็นผู้บริหารได้ค่ะถ้า เส้นสมองแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเพื่อนๆลองไปสังเกตนะคะมีเป็นหนวดงงขึ้นมาอย่างนี้ไหมคะ เนี่ยค่ะ เส้นสมองที่เป็นหนวดงงขึ้นมาแบบนี้ของข้าเจ้าเนี่ยถ้าไม่เอาไปส่องกลางแดดแล้วก็ไม่สังเกตดีๆไม่เห็นนะคะว่าตัวเองอ่ะมีเป็นหนวดยาวเฟ้ยขึ้นมาแบบนี้ ถ้าเป็นหนวดขึ้นมาแบบนี้เนี่ยเป็นคนเห็นแก่เงิน <laughs> คือเป็นคนที่หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไงอย่างเป่าขลุ่ยก็คิดว่าจะทำยังไงให้ขลุ่ยหาเงินอ้าวจับปากกาก็จะเอาปากกาตัวเนี้ยหาเงินได้ยังไงคือมองทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองนะคะมือถือใช้เล่นอย่างเดียวก็เสียเวลาค่ะต้องใช้มือถือหาเงินข้าเจ้าก็ใช้มือถือเทรดหุ้นในการขายประกันในอะไรทุกอย่างเป่าขลุ่ยในเมื่อเราอะเสียเวลาเป่าแล้วใช่ไหมคะเราก็ใช้ขลุ่ยในการหาเงินข้าเจ้าก็ออกไป เป่าขลุ่ยเปิดหมวกบ้างขอทานบ้างก็ได้เงินมาเลี้ยง ปลาเลี้ยงหมาเป็นค่าอาหารนะคะแล้วก็ใช้ขลุ่ยในการสร้าง connection ด้วยนะคะเนี่ยค่ะถ้าคุณหาแฟนนะคะ หรือลูกหลานในบ้านนะคะมีเส้นสมองแบบนี้รับรองค่ะรวย <laughs> คือคนที่มีเส้นสมองแบบนี้มันจะอยู่นิ่งไม่เป็นมันจะเป็นคนขยันทำมาหากินเห็นอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะหาเงินเก่งดังนั้นถ้ามีแฟนนะคะแฟนเส้นสมองแบบนี้นะคะโอ้โหสบายค่ะแฟนขยันหาเงินค่ะหาเงินเก่งแล้วคนที่เส้นสมองยาวเป็นหนวดขึ้นมาหานิ้วก้อยแบบนี้เขาจะไม่ชอบหาเงินแบบทีละบาท2บาทหรือแบบโอ้โหกว่าจะได้เงินต้องเอาแรงงานหยาดเหงื่อแลกทีละนิดทีละหน่อยเนี่ยเขาจะไม่ชอบนะคะเขาจะชอบหาเงินแบบ ทีละก้อนโตๆทีละก้อนใหญ่ๆได้ทีเป็นกอบเป็นกำอะไรประมาณนี้ อย่างขายประกันเนี่ยก็ได้ค้าขายก็ได้แต่ จะไปให้นั่งขายของกำไร50สตางค์กำไรบาท2บาทเนี่ยคนที่เส้นสมองแบบนี้เขาจะไม่เอาเลยนะคะแล้วก็คนที่เส้นสมองแบบนี้ค่ะจะไม่ชอบทำงานด้วยตัวเองจะชอบ ใช้คนอื่นทำงาน เพราะฉะนั้นนะคะเส้นสมองยาวด้วยเนี่ยก็คือเป็นคนฉลาดเป็นนักบริหารได้นะคะ แล้วก็มีปลายหนวดยาวแบบนี้ค่ะ เป็นเจ้าของบริษัทเจ้าของกิจการ เป็นหัวหน้า เป็นผู้คุมเกี่ยวกับ การทำเงินที่เป็นก้อนใหญ่ ๆ ได้ เพราะว่าเขาจะเป็นคนไม่ชอบใช้ตัวเองทำงานนะคะ อย่างของข้าเจ้ามาขายประกันเนี่ยข้าเจ้าก็ใช้ออนไลน์ทำงานสมัยก่อนก็จ้างคนทำเว็บไซต์นะคะ ก็ทำให้ได้ลูกค้ามาแบบโดยที่ไม่ต้องเหนื่อยนะคะ จนมีฐานลูกค้าที่แข็งแรงจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ เส้นสมองด้านขวาของข้าเจ้าเนี่ยมัน ยาวแล้วก็อาจจะเป็นคนคิดลึกคิด มากบางทีนะคะ แต่ก็จะมีเส้นด้าน ขวามือเนี่ยค่ะช่วย balance นะคะเนี่ยขวามือมันไม่ได้มายาวมากก็จะเป็นคนที่คิดแบบ กลางๆคิดอาจจะใจร้อน เพราะฉะนั้นสองข้างเนี่ยค่ะมันก็จะช่วยให้ เป็นคนสมดุลได้นะคะเนี่ยค่ะเพราะอันนี้คือความหมายของเส้นสมองที่เป็นหนวดแบบนี้นะคะ แล้วก็ถ้าอันนี้ก็คือคิดสั้นคิดไว ทำไวนะคะมันก็เลย balance กันหน่อยนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะสนใจโอ้ยอยากจะดูว่าลายมือเป็นยังไงข้าเจ้าก็ดูให้ฟรีนะคะ เพราะว่าเพิ่ง อยากจะรู้สึกอยากจะดูลายมือ เมื่อวันที่ 27 เดือน 1 2567 ปีนี้เองนะคะ <laughs> เกิดมาทั้งชีวิตก็ไม่เคยสนใจดูลายมือนะคะ จู่ๆก็อยากจะดูลายมือขึ้นมา ก็ ส่งมาให้ดูได้ดูฟรีนะคะ ไม่ได้คิดเงินค่ะ